Good morning and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Once again, as we start the day with the Word of God,
วันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
I pray that the Holy Spirit will prepare your heart to walk in victory today.
และผมก็ขออธิษฐานนะคะว่าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตรียมใจคุณให้ดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ
I believe that every day can be a day of victory
ผมเชื่อนะคะว่าทุกวันเนี่ยสามารถจะเป็นวันแห่งชัยชนะของเราได้
if we keep our hearts and our minds focused on God.
ถ้าเรารักษาจิตใจความคิดของเราให้จดจ่อที่พระเจ้าเอาไว้เสมอ
So each week we follow a topic.
ในแต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะยกหัวข้อขึ้นมาหนึ่งหัวข้อแล้วก็แบ่งปันกันทั้งสัปดาห์เลย
So this week I want to talk to you about moving from religion to Christ.
และในสัปดาห์นี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายตัวเองออกมาจากศาสนานะครับแล้วก็เอาตัวเองมาอยู่ในพระคริสต์
God does not want us to be religious.
พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่เคร่งศาสนาเลยนะครับ
Now, you might be wondering, what is the difference?
คุณอาจจะสงสัยว่ามันแตกต่างกันยังไงหรอ
Religion is something man made up.
ศาสนาก็คือสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาเอง
Religion is man creating their own God.
แล้วศาสนาก็คือการที่มนุษย์ได้สร้างพระของเขาขึ้นมา
Creating systems and rules, thinking that by doing them, they can be closer to God.
และมนุษย์เองก็ได้สร้างกฎเกณฑ์นะครับหรือว่าข้อบังคับต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะใช้การกระทำของเขาเนี่ยได้ปีนไต่ขึ้นไปหาพระเจ้า
Or thinking that those things can cause their God to bless them.
หรือเขาคิดว่าด้วยการกระทำต่างๆของเขาจะทำให้พระของเขานะครับอวยพรเขา
Either to bless them with salvation or any other blessing they desire in their lives.
ไม่ว่าจะเป็นในความคิดที่ว่าฉันจะต้องรักษาศีลจะต้องปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้เพื่อฉันจะสามารถรอดไปสวรรค์ได้หรือว่าต้องการให้พระของเขาเนี่ยอวยพรในชีวิตของเขา
This might sound a little bit harsh,
ตรงนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่รุนแรงหน่อยนะ ครับ
but if you look at the truth,
แต่ถ้าเราดูกันในความจริง แล้ว
if you look at it through the finished work of Jesus,
หรือว่าเราดูในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเราสำเร็จแล้ว
God is not on the side of man-made religion.
ก็จะทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าเองไม่ได้อยู่ข้างศาสนาที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเองเลย
God is not pleased with man-made religion.
พระเจ้าเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบใจกับศาสนาที่มนุษย์สร้างเองนะครับ
Because man-made religion does not portray the true nature of God.
เพราะว่าศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนั้นเนี่ยมนุษย์ไม่ได้สื่อถึงพระเจ้าหรือว่าวาดภาพของพระเจ้าอย่างถูกต้องให้กับทุกๆคนได้เห็น เลย
In fact, the truth is, man-made religion takes people further and further away from God.
ในความเป็นจริงแล้วนะครับศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองเนี่ยยิ่งเป็นการนำพาผู้คนให้ออกห่างไกลจากพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์นี้
People cannot know God's love and God's heart for them through religion.
เพราะโดยผ่านทางศาสนาแล้วผู้คนไม่สามารถที่จะได้รู้จักกับความรักและหัวใจที่แท้จริงของพระเจ้าได้เลย
Religion has nothing to do with the truth of God.
ศาสนาจึงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันกับความจริงของพระเจ้าเลยนะครับ
It's created by man.
เพราะมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มา
It does not come from the revelation of Jesus Christ.
ไม่ได้มาจากการที่คนคนนั้นได้รับการเปิดเผยความจริงในเรื่องของพระเยซูคริสต์ เลย
Now, you might be listening and saying, well, I'm a Christian, so I don't have religion.
คุณอาจจะฟังอยู่แล้วก็คิดว่าฉันเป็นคริสเตียนนะฉันไม่ได้เป็นคนที่นับถือศาสนา
Now, believe it or not, we can turn Christianity into religion.
แต่คุณรู้ไหมครับว่าเราก็สามารถที่จะเอาคริสเตียนเนี่ยมาเป็นศาสนาได้นะครับ
When we just focus on rituals and systems and rules and regulations,
ถ้าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจดจ่ออยู่กับเรื่องของกฎเกณฑ์ข้อบังคับระเบียบสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่ต้องปฏิบัติด้วยตัวเรา
We turn Christianity into another dead, meaningless religion.
ก็จะทำให้เรากำลังเปลี่ยนการเป็นคริสเตียนเป็นเหมือนกับศาสนาอีกศาสนาหนึ่งซึ่งการปฏิบัติตามหลักศาสนามันเป็นอะไรที่ไร้ผลอยู่แล้ว
And by doing that, we miss the experiences God has for us.
เพราะว่าโดยการที่เราทำแบบนั้นเนี่ยเรากำลังพลาดจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ในชีวิตของเรา
So as Christians, we need to understand
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราก็ต้องเข้าใจ
that our goal is not to become more and more religious,
ว่าเป้าหมายของเราไม่ควรจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่เคร่งศาสนามาก ขึ้น
but our goal is to become more and more Christ-centered.
แต่เป้าหมายของเราก็คือการที่เราจะดำเนินชีวิตโดยการให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นต่างหาก
Man-made religion and the person and the work of Christ are two opposite ends.
เพราะว่าศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับกับการดำเนินชีวิตที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางนั้นมันแตกต่างกันเลยนะครับ
Religion and Jesus Christ cannot dwell together.
เพราะว่าศาสนากับพระเยซูคริสต์ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้
And so what can we do in order to move from man-made religion to Christ-centered life?
ดังนั้นเราจะต้องทำอย่างไรบ้างครับเพื่อเราจะได้ย้ายตัวเองออกมาจากศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นและนำตัวเองมาอยู่ในการดำเนินชีวิตที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
And I want to talk about Some truths that will help us make this move in our lives.
ผมเองก็อยากที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับความจริงตรงนี้นะคะเพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยโยกย้ายที่อยู่ของเราได้
Let's read our key text for this week.
ให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ของเรากันก่อนนะครับ
In Colossians chapter 2 and verse 8.
ในโคโลสีบทที่2ข้อ8
Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ.
จงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดทำให้ท่านตกเป็นเหยื่อด้วยหลักปรัชญาและด้วยคำล่อลวงอันเหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ตามวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาลไม่ใช่ตามพระคริสต์
Now, before I get into this verse, let me say this.
ก่อนที่ผมจะพูดถึงข้อนี้นะครับผมขอพูดถึงตรงนี้ก่อนแล้ว กัน
All right, it's very clear that people from other religions are religious.
มันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าผู้คนที่เขานับถือศาสนาอื่นๆนั้นเขาก็เป็นคนที่เคร่งศาสนา
The Bible says they're in darkness, they don't know the truth.
พระคัมภีร์บอกว่าเขาเองก็ยังตกอยู่ในความมืดเขายังไม่ได้รู้จักกับความจริง
But this week in this series of teaching,
แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับการสอน
my emphasis is on Christians turning Christianity into religion.
ผมเองก็อยากจะเน้นถึงเรื่องของคริสเตียนนี่แหละที่พยายามเปลี่ยนการเป็นคริสเตียนไปเป็นศาสนา
We can call ourselves Christians,
เราอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน
but our belief system can be based on religion.
แต่ระบบความเชื่อของเราเนี่ยอาจจะยังอยู่บนพื้นฐานของหลัก ศาสนา
So how can we become more Christ-centered?
แล้วเราจะมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตมากขึ้นกว่านี้ได้ยังไง
And we are seeing the consequences of Christians turning Christianity into religion.
และเราเองก็ได้เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นแล้วนะครับจากการที่คริสเตียนเองเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนคริสเตียนให้เป็น ศาสนา
There are so many Christians who don't see results of their faith.
คริสเตียนหลายๆคนก็เลยไม่ได้เห็นผลลัพธ์ของความเชื่อเกิดขึ้น
They don't see results of their prayer.
เขาไม่ได้เห็นผลลัพธ์ของคำอธิษฐาน
They don't experience the love of God as they should.
เขาเองก็ไม่ได้รับประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าอย่างที่เขาควรจะได้รับ
They're not enjoying their freedom in Christ.
เขาเองไม่ได้มีความสุขกับเสรีภาพในพระคริสต์เลย
So many Christians are living defeated, confused, frustrated lives.
คริสเตียนมากมายยังดำเนินชีวิตอยู่ในความพ่ายแพ้ในความหงุดหงิดในความสับสนนะครับ
This shows that something is wrong.
ซึ่งตรงนี้มันเป็นอาการที่บ่งบอกให้เราเห็นว่ามันต้องมีอะไรผิดปกตินะ ครับ
And one of the diagnoses is this.
แล้วสาเหตุอย่างหนึ่งเลยก็ คือ
It's because we are not Christ-centered. We have turned Christianity into another man-made religion.
เป็นเพราะเราไม่ได้มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางแล้วเราก็ทำให้การเป็นคริสเตียนเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับอีกศาสนาหนึ่ง
Even though this may be a tough issue,
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ รุนแรงนิดนึงนะครับ
It's time for us Christians to talk about this,
แต่มันก็ถึงเวลาสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับจะต้องพูดความจริง กัน
so that we as a body of Christ,
เพื่อที่เราซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์
we can understand what true Christianity is
เราจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับว่าการเป็นคริสเตียนนั้นเป็นยังไง
and experience a Christ-centered Christianity.
แล้วก็จะได้ทำให้เราได้รับประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนที่มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
So I believe this revelation will be a blessing to all of us.
ผมเชื่อนะคะว่าการเปิดเผยความจริงตรงนี้จะเป็นพระพรกับเราทุกคนเลย
I want us to think like this.
ผมอยากจะให้คุณได้คิดแบบนี้นะครับ
Every single day I have to move from man-made religion to Christ-centered life.
ทุกๆวันเนี่ยฉันจะต้องย้ายตัวเองออกจากการเป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนาแล้วมาอยู่ในชีวิตที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
So let me talk to you about some powerful, important things we must understand for this move to happen, for this transition to happen in our lives.
ผมเองก็อยากที่จะแบ่งปันถึงสิ่งที่มีพลังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะสามารถย้ายตัวเราเองเนี่ยออกมาจากหลักของศาสนาหรือว่าศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ในจุดที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง
All right, so here is the first one.
อันแรกนะครับ
As a Christian, embrace the new covenant.
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแล้วนะครับเราจำเป็นต้องเปิดใจรับเอาพันธสัญญาใหม่นะครับ
Embrace the new covenant.
เราต้องเปิดใจรับพันธสัญญาใหม่
Some Christians may think, well, that's, you know, every Christian embraces the new covenant.
คริสเตียนบางคนก็อาจจะคิดว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราทุกคนก็เปิดใจรับพันธสัญญาใหม่อยู่แล้ว นี่
Well, brothers and sisters, that's not true.
แต่มันก็ไม่ได้จริงอย่างที่เราเข้าใจหรอกนะ ครับ
There's so many Christians who don't even know the difference between old covenant and new covenant.
เพราะว่าก็ยังคงมีคริสเตียนอยู่นะครับที่ไม่ได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ เลย
If we want to move from religion to Christ,
ถ้าเราอยากจะย้ายจากศาสนามาอยู่ในพระคริสต์
we need to embrace the new covenant.
เราต้องเปิดใจรับพันธสัญญาใหม่ ก่อน
Because the new covenant is based on Jesus Christ and his redemptive work at the cross.
เพราะพันธสัญญาใหม่นั้นอยู่บนพื้นฐานของพระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนกางเขน
I'm telling you, if we don't embrace the new covenant, we will become religious by default.
ผมอยากจะบอกคุณเลยนะคะว่าถ้าเราเองไม่ได้เปิดใจรับเอาพันธสัญญาใหม่เนี่ยเราจะกลายเป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนาไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
Because embracing the new covenant is embracing Jesus Christ and his works.
เพราะว่าการที่เราเปิดใจรับพันธสัญญาใหม่ก็คือการเปิดใจรับพระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
So do you understand what the new covenant is?
คุณเข้าใจไหมว่าพันธสัญญาใหม่จริงๆคืออะไร
Do you understand that if we mix the old covenant and the new covenant,
แล้วคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าถ้าเราผสมระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่
We can turn Christianity into another religion.
เราก็อาจจะทำให้การเป็นคริสเตียนเป็นอีกศาสนาหนึ่งไปเลย
Here's what the scripture says in Hebrews 8:13.
และอันนี้ก็เป็นอีกข้อพระคัมภีร์หนึ่งนะครับที่ได้บอกเอาไว้ในฮีบรูบทที่8ข้อที่13
In that he says, a new covenant, he has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away.
เมื่อพระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นพ้นสมัยไปแล้วสิ่งที่พ้นสมัยและเก่าไปแล้วนั้นก็จะเสื่อมสูญไป
I believe this, that because many Christians don't understand this,
ผมเชื่อนะครับว่าเป็นเพราะว่ายังมีคริสเตียนจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจความจริงตรงนี้
without even realizing, we have turned Christianity into a powerless religion.
เขาก็เลยทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจนะครับเขาทำให้การเป็นคริสเตียนเนี่ยมันเหมือนไร้พลังไปเลยไม่มีอะไรเกิดผลดีๆเลย
Because true Christianity is founded on the truths of the new covenant.
เพราะว่าการเป็นคริสเตียนที่แท้จริงต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงในพันธสัญญาใหม่
Which is based on the works of Christ at the cross.
ซึ่งพันธสัญญาใหม่นั้นก็อยู่บนพื้นฐานในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนกางเขน
So my point is this,
ประเด็นที่ผมอยากจะบอกกับคุณก็ คือ
that if we as Christians do not embrace the new covenant,
ถ้าเราที่เป็นคริสเตียนนะครับเราไม่ได้เปิดใจรับเอาพันธสัญญาใหม่อย่างแท้จริง
and if we mix old covenant and new covenant,
และถ้าเรายังผสมระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่อยู่
then it's possible we can become religious.
มันก็เป็นไปได้นะครับที่เราจะกลายเป็นคนเคร่งศาสนาไป
Because the power of God is in the new covenant.
เพราะว่าพลังของพระเจ้านั้นอยู่ในพันธสัญญาใหม่
The power of God, the freedom that God wants us to experience,
พลังของพระเจ้าเสรีภาพของพระองค์ที่พระองค์อยากจะให้มันเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตภายนอกของเรา
is in the finished work of Jesus.
ก็อยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู คริสต์
That's why the scripture here says that the first covenant, the old covenant, is obsolete.
นี่คือเหตุผลที่ข้อพระคัมภีร์ในข้อนี้ได้บอกว่าพันธสัญญาเดิมนั้นพ้นสมัยไป แล้ว
And now the new covenant is here.
แล้วตอนนี้พันธสัญญาใหม่เนี่ยคือเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าใช้อยู่ในปัจจุบัน
So, brothers and sisters, in order to move from religion to Christ,
การที่เราจะย้ายจากศาสนามาอยู่ในพระคริสต์นะ ครับ
we must embrace the new covenant.
เราต้องเปิดใจรับพันธสัญญาใหม่ก่อน
I hope you meditate on this truth today, on this scripture today.
ผมก็หวังว่าคุณจะใคร่ครวญตามความจริงที่เราแบ่งปันในวันนี้แล้วก็ลองใคร่ครวญถึงข้อพระคัมภีร์ที่อ่านไปในวันนี้ด้วยนะครับ
Well, thank you for joining us.
แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับ เรา
We'll see you again tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ